เป็นลูกคลื่นนะทำให้ประชาชนที่สัญจรบนถนนเส้นดังกล่าว
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอันนี้ผมเส้นนี้ใช้ประจำน่ากลัวมาก
แล้วจริงไหมอาจารย์ มันน่ากลัวเลยใช่ไหม
แล้วถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยมันมีบางช่วงนะซึ่งอยู่ดีๆขับอยู่เนี่ยนะฮะเสามันจะโผล่ออกมา
เออมัน
คุณต้องขับระวังหลบ
เออใช่
ใช่
หลีกให้ดีอ่ะ
ใช่
มันจะมีเหมือนเป็นรากต้นไม้มันโผล่ขึ้นมาแต่มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นเสาตอหม้อแล้วมันมีดินมันโผล่แล้วลาดยางมันก็จะเป็นเนินขึ้นมาหน่อยๆแล้วขับเร็วๆ
เออแล้วถ้าอยู่ริมอ่ะมันมีสิทธิ์คว่ำได้
อันตรายขับ
อันตราย
นะ
มามืดๆนี่อันตรายมากเนี่ยเส้นนี้เป็นอย่างนี้เลยฮะวิ่งกันเป็น
อืม
อ๋อ
ลูกคลื่นเลยถ้ายิ่งวิ่งชิดซ้ายนะ
ไม่ไม่เขาเรียกว่าเป็นถนนลูกคลื่นหรือเปล่า
ใช่ <laughs> อ๋อตั้งใจทำเหรอ
ตั้งใจทำหรือเปล่า
ตั้งใจทำ
ไม่ให้ขับเร็วเกินไปเหรออาจารย์
อันนี้ไว้ test
โอ้พี่แต่มันอันตรายสำหรับมอเตอร์ไซค์ไงเห็นไหม
ไว้ test ระดับรถวิบากอ่ะ
ให้คนตื่นตลอด
เออ
เออ
เวลา
ใช่เป็น test รถวิบาก
ของอาจารย์พิษของเมืองนอกไอ้ข้างทางที่มันจะต้องมีแบบเป็นลูกคลื่นเล็กๆใช่ไหม
เนี่ยของผมนี่ถ้าเกิดผมไปเส้นนี้คอผมคงพังตลอดชีวิตนะฮะ
เออ
คือ
นะครับซึ่งคุณกรุณพลเนี่ยผู้สมัครของก้าวไกลเนี่ยบอกว่าได้ลงไปพื้นที่แล้ว แล้วไปดูปัญหาถนนกำแพงเพชร6นะฮะ แล้วก็ทำให้ได้ทราบว่ามันมีปัญหาดังกล่าวนะฮะ
ซึ่งแกบอกเป็นถนนของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะที่สร้างขึ้นใต้แนวรถไฟฟ้าสายสีแดงจากสถานีตลิ่งชันเข้าสถานีกลางบางซื่อและวิ่งต่อไปยังรังสิตนะฮะ
อืม
ซึ่งแกบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูการออกข่าวและปัญหาที่ประชาชนโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยจะเห็นว่ามีการพูดถึงปัญหานี้มาตั้งแต่ปี 63 แล้วซึ่งสาเหตุก็คือ การถนนที่ยุบตัวเนี่ยเกิดจากการออกแบบก่อสร้างอย่างไม่มีความรับผิดชอบในทางวิศวกรรมนะฮะ
ครับและ
ก็ควรจะคาดเดาได้อยู่แล้วว่าการสร้างถนนบนพื้นดินอ่อนใกล้ต่อหม้อไฟฟ้าซึ่งเป็นโครงสร้างแข็งเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการยุบตัวของถนนและไม่เท่ากัน
แล้วเป็นทุกที่นะฮะไม่ใช่วิภาวดีอย่างเดียวนะฮะบรมราชชนนีตรงนั้นก็เป็นนะฮะ
เป็นทุกที่ฮะ ใช่
แล้วเขาบอกปัญหาการก่อสร้างไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ดูเหมือนจะทำกันเป็นปกติของหน่วยทางการราชการไทยโดยใช้แบบถนนที่เหมือนจะราคาถูกแทนที่จะมีการวางเสาเข็มอีกชั้นซึ่งอาจจะมีราคาแพงแต่เมื่อคิดค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงขั้นสุดท้ายและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนแล้วเนี่ย มันเลือดแบบแพงเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่า ปัญหาถนนกำแพงเพชร6นั้นได้รับร้องเรียนนี้มีผู้สมัครสสก้าวไกลอย่างคุณเอกราชอุดมอำนวยร้องเรียนไปยังหน่วยงานกทมผ่านไลน์แอดอัศวินคลายทุกข์นะฮะ ซึ่งรอเวลาผ่านไปกว่า1เดือนถึงได้รับคำตอบจากสำนักโยธาธิการกทมว่าไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ฮะ
มันเป็นที่ของรฟท.พี่
เดี๋ยวนะ
ถนนเส้นนี้ฮะ
เรื่องยังไง
มันเป็นถนนที่เขาบอกว่ามันอยู่ในการรับผิดชอบของรฟท.
แล้วกทมไม่มีหน้าที่ไปประสานแล้วฮะ
เดี๋ยวมัน มีสองอย่างมันหมายความว่าเป็นที่ดินของรถไฟ ที่เป็นถนนส่วนตัวแต่เขาเปิดให้คนเข้าไปวิ่งใช่ไหม
มันคือเขาเรียกว่าอะไรคู่ทางคู่ขนานนะพี่
มาคือมันถือว่าเป็นทรัพย์สินใต้
อืม
ใต้ทางของคือเป็นอยู่ในเขตของรถไฟ ใช่ไหมแต่คุณก็ต้องประสานได้ ถูกไหม
ครับตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลนะฮะแต่ว่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ
ไม่อันนี้คือปัญหาปกติของการบริหารกทมไงฮะเพราะว่าพื้นที่หลายจุดของกทมเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ที่ มันเป็นพื้นที่ที่หน่วยงานอื่นเขาดูแลรับผิดชอบ
อืมอืม
ใช่ไหมคือคุณเข้าไปสร้างก็ไม่ได้
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วเขาสร้างคุณภาพห่วย
อืม
ใช่ไหมแต่ก็ผมก็คิดว่าอันเนี้ยนะครับทางเพื่อไทยเองแล้วก็ก้าวไกลเองก็เข้าใจแล้วว่าเรื่องปัญหาของกทมเนี่ยสสเนี่ยเห็นไหมสสก็ต้องดูแลงานในเขต
ครับ
เพราะว่าสกกับผู้ว่าเนี่ยทำตรงไม่ได้เรื่องแบบนี้เนี่ยสสก็ต้อง เอาเรื่องเข้าไปพูดในสภาตั้งกระทู้
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับเพื่อให้การรถไฟตอบ
ครับแล้วก็ออกอนุมัติงบอะไรก็ว่ากันไป
ถูกไหม ก็คือต้องเรียกไปที่เรียกการรถไฟมาตอบ
ครับ
ใช่ไหมก็คือส่งไปที่ประธานสภานี่ก็คือเกมการเมืองของเขาเรียกการเมืองแบบรัฐสภา
อืม อืมที่มันจะสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ
นะครับก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของสสในพื้นที่ก็ต้องมี
ครับ
ใช่ไหมในเรื่องที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปากท้องนี่แหละ
อืม
อืม
เรื่องชีวิตผู้คนเนี่ยไม่ใช่ว่าสสออกกฎหมายอย่างเดียวไม่ใช่เพราะว่าบางครั้งในโครงสร้างของรัฐที่รวมศูนย์อำนาจแล้วก็มีหน่วยงานเก่าแบบนี้
ครับ
ที่เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่เยอะเนี่ยบางทีกทมเองทำทางเดียวไม่ได้
อืมอืม
ก็ต้องใช้หลายๆทางช่วยกัน
ครับในการประสานนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามประเด็นที่น่าสนใจกันต่อครับ
นะครับ ครับ
หอมถึงใจปลอดภัยทุกสัมผัสกับ Voice Aroma Hand Sanitizer สเปรย์แอลกอฮอล์สูตรใหม่